แต่หนูสิบอกอีกดอกของวันศุกร์ สั่งไว้ อ่ะ อืม ยางเมืองผักก่อนแม่สิซื้อของก่อน ซื้อพริก พริกหมดนะคะทุกคนจำได้ว่าพริกหมด เออพริกขึ้นนี่หว่า แต่นี้ก็มีถั่ว สวย สิบอันนี้สามสิบอืม ต้องดูก่อนนะแม่ อันนี้เอาเวลา มีถั่วเขียว เดินดูก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเดินหาซื้อพริกก่อน แต่ไปดูร้านใหญ่ด้วยนะ เนี่ย วันนี้มาสายก็จะประมาณนี้นะ มาสายก็จะประมาณนี้นะทุกคน บรรยากาศตลาดนะคะสวัสดียี่สิบเอ็ดท่านด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ก็วันอังคารเนาะวันอังคารที่หก นะคะ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบรรยากาศก็ อืมรอบเช้า แบบนี้นะ ภาพนี้ ค่ะยี่สิบยี่สิบห้า ค่ะสวัสดียี่สิบท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเดินหาซื้อพริกก่อนนะทุกคน พริกขีดละเก้าบาทกิโลละเก้าสิบนะคะทุกคนเนาะ นี่ ดูตลาดเช้าสุรินทร์นะคะ เขาเข็นรถมาชนเจ็บเลยช้ำเลยนะทุกคนเนี่ย ประมาณนี้นะ
ยายฝากไปให้ตาด้วยอ่ะ
อืม
ยายห้ามกินนะ
อ่ะ ดูนะคะทุกคนนะคะ
อาดีตีกล่องสิบบาทเลยครับ
นะคะทุกคนบรรยากาศตลาด สุรินทร์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเดินดูก่อน
สี่กล่องสิบครับ
มีอะไรให้ชมบ้าง
มารัวกระมังรางน้ำรัวสองสี่รัวแผ่นยาวๆเลยครับสิบเดียวเลย
สายแล้วเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้แผ่นละสิบบาทครับไม่ยาวไม่เหนียวไม่หนาไม่ต้องอะไรครับ
ถือตังค์อยู่นะ อืม
ปลาย่างหมูย่างจ้าดูก่อนได้นะคะ ปลาย่างหมูย่างจ้าดูก่อนได้จ้า ถ้าโอนในตู้ สิบบาทสิบบาทเองค่ะ
อืม เดี๋ยวเราไปหาปลานะ ปลาใหญ่นะทุกคนไม่มีนะคะ พริกขาละสิบบาท ขึ้นราคาไหม ยายจะได้ปลานะมาดูปลาฝั่งนี้นะทุกคน
เขียวเอ้ยเขียวจะว่าอะไร ยายน่ะยกไปจากตรงที่พี่น่ะ ไปนั่งเฉยๆก็บอกยายขายพอเก็บเอายายบอกไม่ได้ขายเพิ่งมาวางโป๊ะ ไม่เชื่อหรอกอย่างนี้แหละคน
นางละห้าบาท
ยายยายเลยจ่ายเลย
ห้าบาท
จ่ายให้ไปเลย ปฏิ
บางฟังแปด
ไม่ใช่หรอกยายไปคอยนั่งรถอยู่หนูไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าจะไปโดน
เออโมเฮ้ย เออโมเลย เกี่ยวโมเลย
ให้ร้อยหนึ่งยังได้เลยแต่หนูไม่โอเคคำพูดแกน่ะ นั่นเองก็เหมือนยายพีนั่นแหละแกไม่ได้ไปขายสักหน่อยแกยกไปจากนี้ไปคอยคอยเจ้าของที่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ หาว่าไปนั่งขาย
แต่ให้เราอยู่จังสั่นล่ะไม่ไง
นั่น นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะตลาดเมืองสุรินทร์นะคะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะเป็น อะไรให้ชมนะคะทุกคนเนาะ เนี่ย ไฮไลท์ในตลาด สุรินทร์ให้ชมนะคะทุกคนฝั่งนี้นะคะ อ๋อ ไม่มีปลามูลมานะยายหมดแล้ว เนี่ยนะ เก็บบรรยากาศไฮไลท์ให้ชม